สวัสดีครับ ตอนที่สองช็อตที่สอง สอน เขียนแบบ <coughs> ต่อเรือประมง คือถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยมันจะเป็นมันก็จะเหมือนคนเด็กถีบจักรยาน ถีบจักรยาน ถ้าเป็นแล้วจะถีบยังไงยังไงมันก็ไม่ล้ม การทรงเอวการให้ตัว การสะบัดเอวอะไรต่ออะไร มันไปได้หมด นี่ครับ ก็เหมือนกัน ก็ถามว่า อาจารย์ เขียนแบบเนี้ย เรือประมงเนี่ย เราเป็นเรือประมงแล้วจะไปทำเรือไปเขียนเรืออื่นได้ไหม เรืออะไรอ่ะ เรือชะล้อมเรือ โป๊ะเรือแปลงเรืออะไรเงี้ยจะทำได้ไหมอาจารย์ ก็จะต้องอธิบายกันอย่างนี้ว่า การปลูกบ้านทรงไทยสักหลังหนึ่ง เอาสมมุติกันว่าติ้งต่าง <laughs> ติ้งต่าง คุณไม่เป็นเลย เอามาขอฝึกกับอาจารย์ อาจารย์ครับผมขอฝึกทำบ้านทรงไทยสักหลังเถอะแหมอยากเป็นแล้วก็ ว่ากันนั่น เอาเมื่อ อาจารย์ก็ให้ฝึกทำเป็นไป ไอ้บวกเขาเรียกว่ากอบกับ เราหัวไวด้วย มีเชิงช่างอยู่ในตัวด้วย ไปกันใหญ่เลยทีนี้ มีเชิงช่าง หัวไวมีเทคนิคในการให้รูปให้ทรงการออกแบบอะไรเงี้ยแจ๋วเลย ก็เหมือนกันครับ พอไปเรียนฝึกทำเรือ ทำไอ้ บ้าน ทรงไทยสักหลังหนึ่ง เป็นแล้วอ่ะทีนี้เป็นแล้ว รู้แล้วไอ้นั่นจั่วไอ้ตรงนี้ดั้ง นะตรงนั้นจันทัน ตรงนี้ลอดตรงนี้ตรง ตรงนั้นคือ อัเส เราอะไรรู้หมดน่ะ มันรู้หมดแล้วว่าทำพูดง่ายๆว่าเป็นน่ะ เป็นแล้ว ทีนี้เป็นแล้วเนี่ย เมื่อคิดจะไปทำบ้านน่ะ อะไรอะไรบ้านอะไรแต่เนี้ย จะบ้านอะไรอ่ะ บ้านทรงไทยภาคเหนือภาคทรงไทยภาคกลางภาค ทรงไทยภาคเหนือภาคกลางตะวันออกตะวันตก ทรงไทยภาคใต้ มันไปทำได้หมดแหละมันทำได้หมดก็เพราะมันใช้หลักสูตรอันเดียวกัน นี่แล้วอาจารย์ เราจะแผงมาทำหรือบ้านทรงไทยปั้นหยาได้ไหม ทรงไทยปั้นหยาหรือทรงยุโรปอะไรเงี้ยหมดมันได้หมดแหละเพราะมันหลักสูตรเดียวกันหลักสูตรเดียวกันไอ้เรือเขียนแบบเรือนี่ก็เช่นกัน นะคุณเป็นมามง แม่ผมอยากจะทำเรือต่อสักลำหนึ่งอ้าวเขียนก็เขียนได้นี่เรือต่อ คำว่าเราเขียนแบบเนี่ย เหมือนเรา จินตนาการเรื่องแบบแปลนของเราอะว่าเรือเราเนี่ยเราจะสร้างแบบไหน ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ อย่าไปคำนึงถึง ไม่ต้องไปคำนึงถึงว่า ไอเรือที่กูจะสร้างเนี่ยความใหญ่มันแค่5 เมตร ไอ้ลำนู้นก็ทำ6 เมตร อีลำนู้นก็ทำ4 เมตรมันตกลงอะไรกันแน่ ไม่ต้องเลยไม่ต้อง ใช้ไอเดียของความคิดของเราเองนั่นแหละ นะ ทำแล้ววิ่งได้ไหม <laughs> วิ่งได้ไหมพอกับเครื่องไหมมีกำลังเครื่องนั่นคือส่วนประกอบ เมื่อทำมาแล้วมันเป็นเรือ เมื่อมันเป็นเรือแล้วก็ ไปได้หมด นะ มันเป็นการฉีกแนวอย่างหนึ่งว่าการเขียนแบบเนี่ยรู้วัสดุหมดวัสดุในเรือเนี่ยเรารู้หมด เอาเดี๋ยว มันจะเข้าไป5 นาทีแล้วผมบอกแบบเนี่ยเอา ต่อ เดี๋ยวสอนหน้าค่อยว่ากันใหม่ นะ อันนี้เมื่อวานซืนก็มาถึงตรงช่วงนี้ใช่อันนี้ เมื่อวานนี้ เราเขียนมารู้ไอ้รูปสองนี่เส้นตัวบนตัวอะไรอะไรเรารู้หมดแล้วอ่ะเรารู้หมดแล้วเส้นกระดูกงู เส้นกระดูกงู ล่างกระดูกงูบนตัวนี้คือกระดูกงูความใหญ่ของมันเนี่ยคือ36 เซน นะ36 เซนความใหญ่ความ ไอ้นี่ก็เรียกว่าหน้าใหญ่หน้าข้างอ่ะหน้าข้าง ไอ้ความหนา ความหนาข้างบนนั่นน่ะมันจะเป็นหน้า10นะ ก็เอาเรียนรู้ว่านี่คือกระดูกงูเส้นไปไปกระดูกงู สองเส้นเนี่ยคือกระดูกงูมาเส้นเนี้ยอ้าวเราตีเส้นสีไอ้นี่ไปเลยสี ปูนแห้งไปนะวันนี้คือ เส้นกระดูกงู ในเส้นกระดูกงูละ การสร้างกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เพื่อแสดงความกว้างและความยาวอันนี้แต่เดี๋ยวไปอ่านเอาเองนะไปอ่านเอาเอง ไปอ่านเอาเองเนี่ยอาจารย์บรรยายไว้หมดรูปที่สามแสดงให้เราเห็นว่าเราได้เส้นกระดูกงู เส้นกระดูกมาแล้วทั้งสองเส้นคือเส้นสันกระดูกงูและเส้นใต้กระดูกงูต่อไปรูปที่แสดงถึงการวางเส้นหางปลาหรือหลักทรัพย์นี่ใช่ไหมแต่ละช็อตช็อตมันมีความหมายทั้งนั้นแหละอ้าว ต่อไป เอาเส้นนี้เรากำหนดไว้ให้เราว่าจะสร้างแบบอันนี้ไม่ต้องอธิบายไปพิมพ์มาเองไปอ่านเอาเองนี่ในกระดูกงูข้างล่าง เอาต่อไป นี่ ปั๊บนี่ เรื่องของเรื่อง อะไรมันจะต้องวางหางปลาหลักซกหลักทรัพย์อะไรก่อนเนี่ย เราจะวางไม่ได้เลยนะถ้าเราไม่รู้สัดส่วนของ ไอ้ตัววงใบจักรเนี่ยใบจักรเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าจะต่อเรือทักลำเนี่ยเอาละเราจะเป็นช่างเองจะต่อเองจะต่อใช้เองหรือเปล่าล่ะ หรือรับจ้างเข้ามาถ้ารับจ้างเข้ามาต่อรับจ้างมาต่อเราจะการเขียนแบบเราก็จะต้องบอกเจ้าของถ้าถามเจ้าของเรือว่าเรือเจ้าของเรือลำเนี้ยเราเรือ8เรือ9วาเนี่ย เรือ9วา18 เมตรเนี่ย พี่ ท่านจะเอาเรืออะไรจะเอาเครื่องอะไรลงจะเป็นต้าหรือคูโบต้าลงหรือจะเป็นไอ้เปเตอร์ลงอะไรก็ว่าไปถามไป ถามว่าไอ้เครื่องกี่ร้อยแรงจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันก็แค่500แรงนะแต่อย่างต่ำ500แรง500แรงมา ไอ้500แรงแล้ววางเครื่องเนี่ย แล้ววงใบจักรมันประมาณเท่าไหร่ล่ะอันนี้ไปหาแม่ ตอนนี้ถ้าเราไปหาตรงนั้นได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีบอกหมดนะถ้าเราไม่นั่นก็ไปเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะไปที่ Google นะอาจารย์ใหญ่ของผมนั่นแหละอยู่นั่นน่ะอาจารย์ใหญ่เลยอาจารย์สุยะสุอาจารย์ Google น่ะจะบอกหมด เขาจะบอกหมดละนะเครื่องเท่านี้กำลังมาทางนี้กำลังมาแถวนี้นะ รอบกี่รอบต่อวินาทีอะไรก็มีบอกหมดแล้ว ใบจักรนี่เราจะใช้เท่าไหร่ถึงจะกำลังพอมัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ใบจักรแล้วเนี่ยเราได้วงใบจักรแล้วเราถึงจะมาวัดส่วนของไอ้หางปลาตัวนี้นะหางปลานี่เส้นใต้กระเตียบเนี่ยเส้นใต้ตะเกียบเนี่ยนะเส้นใต้ตะเกียบเนี่ย เราถึงจะรู้ตัวนี้ ถ้าเราไม่ได้เพนพวกนี้ถ้าไม่ได้เครื่องไม่ได้วงได้จักรไม่รู้วงใบจักรไม่ได้เครื่องเราก็จะวง ไปทำไอ้ตัวนี้ ก็พูดกันง่ายๆว่ามังงุมมังงาหลาไอ้ได้ไม่เท่าเสียบางทีไปไอ้นี่ยกไป160จะหาใบจักรก็ต้อง200เนี่ยโอ้ยต้องฟาดฟันกระดูกกระโดดงูทิ้งเรื่อยเยอะแยะไปหมดนี่ครับมันเรื่องนี้เนี่ยสำคัญ เอามาพอแปดมา9 นาทีละ 9 นาทีแล้วเอาต่อ ต่อไปพรุ่งนี้เอาแค่นี้นะ สวัสดีขอให้มีความสุขความเจริญอย่าลืมนะยืมต่อมาดูต่อไปแล้วก็ มันเขียนตามไปด้วยเขียนที่กระดานเรือไอ้ที่กระดานบอร์ดอ่ะเขียนไปด้วย ไม่ใช่กระดานบอร์ดกระดานแบบเขียนไปด้วยนะโอเคสวัสดี